สวัสดีค่ะ วันนี้เนยก็จะมาพูดถึงจำนวนเฉพาะกับจำนวนประกอบนะคะ คือจำนวนเฉพาะกับจำนวนประกอบเนี่ยก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องนี้เราต้องหารสั้นหารยาวเป็นก่อน แล้วเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการหารแบบไม่มีเศษ หรือว่าหารมีเศษ หารไม่มีเศษเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเลขดังต่อไปนี้ก็คือ อย่างเช่น4หาร2ก็เอา4ไว้ในวงเล็บ แล้วก็เอา2ไปข้างนอก แล้วก็2คูณอะไรได้4 2คูณ2เป็น4ก็เขียน4ไว้ข้างล่าง แล้วเอา4ข้างบนกับ4ข้างล่างมาลบกัน ก็จะเหลือ0ถ้าเกิดเหลือ0แปลว่าไม่มีเศษ และต่อไปก็คือการหารแบบมีเศษ ก็อย่างเช่น4หาร3เอา4ไว้ในวงเล็บ เอา3ไว้ข้างนอก3คูณอะไรเป็น4ไม่มีใช่ไหมคะ มันใกล้เคียงก็คือ3คูณ1เป็น3ก็เขียน1แล้วลงข้างล่างว่า3ก็เอา4ข้างบนลบกับ3ข้างล่าง ก็จะกลายเป็น1แปลว่า4หาร3จะเหลือเศษ1แล้วพอเรารู้เรื่องการหารแบบมีเศษไม่มีเศษแล้วเราก็จะสามารถหาว่าจำนวนเฉพาะกับจำนวนประกอบคืออะไรได้จำนวนเฉพาะเนี่ยความหมายของมันก็คือเลข1หารลงตัวไม่มีเศษ กับเลขตัวมันเท่านั้นที่หารแล้วไม่มีเศษจำนวนเฉพาะก็อย่างเช่นเลข2 2หาร1ได้2ไม่มีเศษ อันนี้เลข1ได้2หาร2จะได้1หารได้เหมือนกัน จึงสามารถสรุปได้ว่าเลข2เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะว่าเลข2มีเลข1และเลขตัวมันเท่านั้นที่หารลงตัว แล้วต่อไปเนยก็จะให้ตัวอย่างจำนวนเฉพาะนะคะ ตั้งแต่2ถึง113ก็จะมีดังนี้ ก็ความหมายเดียวกันเลยก็คือ นอกจากเลข1กับเลขตัวมันหารลงตัวแล้ว เลขตัวใดก็ตามก็ไม่สามารถหารมันลงตัวได้ อย่างเช่นเลข89อย่างเงี้ย89จะหาร1ลงตัว และ89จะหารตัวมันคือ89ลงตัวเท่านั้นแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ ก็เลยสรุปได้ว่าเลข89เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่าหาร1กับหารเลขตัวมันลงตัว ถ้าเกิดนอกจาก2ตัวนี้หารลงตัวก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ มันจะเป็นจำนวนประกอบ เดี๋ยวเนยจะไปสอนจำนวนประกอบอีกทีจำนวนประกอบความหมายของมันห้วนๆก็คือไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หรือเนยจะอธิบายให้ฟังว่าจำนวนประกอบก็คือ นอกจากเลขหนึ่งหารลงตัวแล้ว ตัวมันก็หารลงตัวด้วย และนอกนั้นยังไม่พอ ตัวอื่นที่ไม่ใช่เลขหนึ่งกับตัวมันก็สามารถหารลงตัวได้เช่นกันจำนวนเฉพาะมีเลขที่หารลงตัวแค่2จำนวน แต่จำนวนประกอบไม่ใช่จำนวนประกอบจะมีที่หารลงตัวมากกว่า2ตัว พูดได้ว่ามันนอกใจ หรือเนยจะสรุปเป็นภาษาพูดง่ายๆ คือจำนวนเฉพาะก็เหมือนผู้ชายที่ซื่อสัตย์ต่อความรัก เพราะว่านอกจากเลข1และเลขตัวมันหารลงตัวแล้วก็ไม่มีตัวไหนหารลงตัว แต่จำนวนประกอบเนี่ยเหมือนผู้ชายเจ้าชู้กระร่อน เพราะว่านอกจาก1จะหารลงตัวแล้วตัวมันก็หารลงตัวด้วย นอกนั้นยังไม่พอ ตัวอื่นมือที่3ยังสามารถ หารมันลงตัวด้วย และบางตัวเหมือนมีมือที่3เป็นร้อยคนอะเพราะว่าตัวอื่นก็หารลงตัวด้วยไง เหมือนมีเมียหลายคนนะเดี๋ยวเนยจะยกตัวอย่างให้ ยกตัวอย่างเลข4อย่างเงี้ย เลข1หารลงตัวแล้ว เลขตัวมันหารลงตัวแล้ว2เรายังไม่พอ4ยังหาร2มาเป็นเมียน้อยอีก จึงสรุปได้ว่าเลข4มีจำนวนประกอบ เป็นจำนวนประกอบ เพราะว่าเลข4หาร3ตัวลงตัวก็คือ4หาร1ลงตัว4หารตัวมันลงตัวเหมือนจำนวนเฉพาะแล้ว เลข4ยังหาร2ลงตัวอีกด้วย แล้วโจทย์มันก็จะถามแบบว่า เลขนี้สามารถแยกจำนวนประกอบได้กี่ตัว มีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตอบไปเลยว่าเลข4แยกตัวประกอบได้เป็น3ตัวก็ได้แก่เลข1เลข2และเลข4โอเคไหมคะ